สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมาเปิดไข่ไข่ไข่นะคะ ไข่ช็อกโกแลตนะ คือลายที่เบสซื้อมาเป็นลาย Kitty หลายๆคนคงจะเห็นยูทูบเบอร์นะคะที่แบบเขาทำเกี่ยวกับเปิดไข่ไปแล้ว อาจจะเบสอาจจะทำไม่ได้สนุกเท่ากับคนอื่น แต่ว่าก็เพื่อความตื่นเต้นเร้าใจก็อยากจะมาลองทำดูนะ ดีกว่าแบบนั่งแกะคนเดียวเหงาๆนะคะ ก็ให้ทุกคนมาช่วยกันลุ้นกันดีกว่านะคะ อันนี้เนี่ยเบสซื้อมาจากร้านที่มีชื่อว่า อากาชิ อากาชินะคะ จากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เบสซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แพงไหมไม่รู้นะ ใคร ใคร ใครเคยทานบอกด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของอะไรอ่ะ เขาจะเขียนว่า chocolate egg นะคะ Hellokitty นะ Milk and White Chocolate Egg with Surprise นะคะ แล้วก็จะมีสามฟองด้วยกันนะคะ ในตัวนี้ก็จะเป็นลาย Hellokitty คือจริงๆเนี่ยไม่เคยซื้อกินมาก่อน เคยแกะไข่ของเซเว่นนะ เขาเรียกว่าอะไร ไข่อะไรคินด้า คินด้าอะไรสักอย่างนะ ของเด็กผู้หญิงไปแล้ว ก็ตอนนั้นเนี่ยได้แมวมาตัวหนึ่ง อันนี้เนี่ยก็อยากจะมาลองแกะที่เป็น Kitty บ้างนะคะ ก็เพื่อการไม่เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเบสจะแกะเลยนะ ตื่นเต้นมาก ชับชับ อ้าว ไม่ได้มีกรรไกรตัดฉีกเลยละกันนะคะ นี่ ลืมถอดนาฬิกา <laughs> รู้สึกเกะกะอะ นี่นะคะ ข้างในก็จะมีไข่ เฮ้ย ออกมาแล้วสามฟองนะคะ แอบบุบนิดนึงด้วยนะ มีสามฟองแบบนี้นะคะ ก็แต่ละฟองเนี่ยก็จะมีหน้า Kitty อยู่นะ โหย รักเวอร์ น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองแกะพร้อมกันเลยดีกว่าทีละฟองนะ โอเคค่ะ มาเริ่มจากฟองแรกก่อนเลยนะ มันลักษณะมันจะบุบๆนิดนึงนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ แกะเลยละกันนะ ที่เขาห่อมาก็จะเป็นฟอยล์นะคะ เป็นฟอยล์สีชมพู แล้วก็จะมี Kitty อยู่ นี่พอแกะออกมาแล้วมันจะมีสองสีนะคะ คือจะเป็นสีช็อกโกแลต แล้วก็ white chocolate นะคะ เห็นเขาบอกว่า white chocolate เนี่ยเป็นสิ่งที่มันสังเคราะห์ขึ้นมา เพราะว่าเหมือนจริงๆแล้วเนี่ย white chocolate ไม่มีจริงๆหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะคะ ต้องไป อ้างอิงบทความวิชาการนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ทราบเบสเป็นคนไม่ค่อยชอบทานช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่า มันขมอะ แต่ว่าถ้าช็อกโกแลตเทียมก็จะทานได้นะ แกะออกมานี่ข้างในจะมีเป็นแบบ ให้ลุ้นสะพายอยู่ขอชิมแต่ไหม หวานมาก หืม หวานหนักมากเลย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวเบสไว้กินทีหลังแล้วกันนะ อืม ดูอันแรกก่อน เปิดเลยละกันนะ เอ้ย เปิดยากมาก เล็บก็ไม่มีนะคะ นี่แกะออกมาแล้ว ชิ้นแรกได้เป็นอะไรเอ่ย เฮ้ย น่ารักมาก เป็นเหมือนที่ห้อยโทรศัพท์นะคะ เป็นพวงกุญแจ นี่ของ Hellokitty เฮ้ย ดีมาก ดีงามมาก ของแท้ด้วยนะคะ นี่ข้างหลังมี copyright ของ Sanrio นะ เอาไว้ห้อยอะไรดี ห้อยโทรศัพท์แล้วกันนะ ข้างในเขาก็จะมีแบบเหมือนแบบ ว่าเราสะสมได้ตัวไหนนะคะ ของเบสได้ตัวไหนเนี่ย ได้ตัวแรกสุดเลยนะคะ ตัวแรกสุดนี่ คอลเลกชัน Hellokitty นี่นะคะ ตื่นเต้นมาก ฟองแรกไปแล้ว เราไปดูฟองต่อไปกันเลย ที่สองนะคะ ขอโยนรอบหนึ่ง ฟองที่สองนี่เป็น Hellokitty เหมือนกันนะ แกะเลยละกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไม่อยากกินช็อกโกแลตอะแต่ว่าตื่นเต้นกับไอ้การแกะอะไรพวกนี้ เหมือนที่เบสบอกว่าเบสเคยชอบแกะพัสดุไงคะ พอแบบได้มาแกะนี่แล้วมันสนุกจัง เปิดเลยนะจ๊ะ นี่ไข่ใบนี้สวย อันเมื่อกี้มันจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแต่อันนี้สวยมาก แอบแตกแล้วนะคะ ไข่แตกแล้ว เดี๋ยวเบสจะวางไว้บนถุงก่อนละกันนะ นี่ของข้างใน ฮ่าขอให้ได้อะไรที่แบบ โอเคโอเคหน่อย ข้างกล่องมันจะมีบอกไหมมีอะไรบ้างมันจะมีแหวนมีตัว Kitty เบสอยากได้ตัว Kitty อ่ะ แกะแล้วนะหนึ่งสองสาม เป็นที่ห้อยอีกแล้วนะคะทำไมได้เหมือนเฮ้ยลายนี้สวยมาก เป็น Hellokitty ผีเสื้อนะคะ นี่เรามาลุ้นกันว่าสามฟองเนี่ยจะได้เป็นที่ห้อยเหมือนกันหมดหรือเปล่านะคะ นี่ ก็จะเป็นตัวที่เบสได้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ โอเคค่ะ เป็นอันที่สองนะ อันแรกเป็นอันนี้ อันที่สองเป็นอันนี้นะคะ ใบสุดท้ายแอบลุ้นขอให้ได้แบบอยากได้ตัว Kitty บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูใบที่สามกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะ ใบสุดท้าย ใบนี้แอบหนักนะ เฮ้ยไม่แน่อาจจะแบบมีอะไรดีก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้แอบเห็นตัว Bean Boozled ด้วยอะที่เป็น ที่มันที่มันจะคล้ายๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งเบสยังไม่เคยกิน Bean Boozled ตอนแรกจะซื้อมาปรากฏว่ามานั่งคิดดูว่าเราจะเสียตังค์สักสองร้อยบาท เราควรจะได้อะไรที่มันดีๆกลับมาบ้าง ถ้าเราซื้อ Bean Boozled ได้รสแปลกๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะคะ เบสก็เลยตัดสินใจซื้ออันนี้มาแทนนะ แกะเลย นี่อันนี้แกะสวยนะคะ โอ๊ยเอาไม่ออก มันติดอยู่ ได้แล้วนะคะ โอเค เบสว่าเบสต้องได้ที่ห้อยกุญแจอีกแน่เลยนะคะ ดูมันเบาๆอีกแล้ว เปิดเลย นี่ไงคะแล้วเบสก็ทราบแล้วว่ามันเป็นที่ห้อยพวงกุญแจอีกแล้วนะคะ นี่คือเบสเสียร้อยเจ็ดสิบไป ได้ที่ห้อยพวงกุญแจสามอันเลยนะคะ ก็อันนี้นี่ก็จะเป็นลายไหนเนี่ย หายากจังเลยดอกไม้ ดอกไม้จะเป็นลายนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะกับการแกะไข่ Kitty ของเบสอันนี้นะคะ ใครชอบใครสนใจก็ไปหาซื้อนะ ตามร้านขนมญี่ปุ่นนะคะ น่าจะมีขายอยู่นะ แล้วนี่ก็คือทั้งสามลายที่เบสได้มานะคะ เป็นที่ห้อยพวงกุญแจ <coughs> ไม่มีกลิ่นช็อกโกแลตติดใช่ไหม หรือกลิ่นช็อกโกแลตมาจากมือเบสนะคะ นี่ก็จะมีอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ อีกอันนึงเป็น Hellokitty นะคะ เป็นเพื่อนของเบสเอง ทุกวันนี้นี่ Hellokitty เต็มตัวแล้วนะคะ แอบทานช็อกโกแลตนิดนึง <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เบสต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสมารีวิวอะไรนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย